ใส่รถ สวัสดีครับพี่น้องครับมาพ้อกับบ่าวตึงอีกเช่นเคยครับ งัวอนาคตพ่อพันธุ์ครับ อายุสิบเอ็ดเดือนครับเป็นลูกฮุตตันครับ ไปไปพรีเซนเตอร์ เมื่อเมื่อเมื่อ อายุสิบเอ็ดเดือนครับเป็นลูกฮุตตันครับตัวนี้ครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบครับ สามสิบบวกครับ งัวอายุสิบเอ็ดเดือนครับพี่น้องครับใหญ่ครับใหญ่เป็นใหญ่ครับงัวตัวนี้ครับลำโตได้ครับ บ่องลอยๆครับแข้งขาใหญ่ครับเป็นแต่สมเก่งครับพี่น้องครับเหมาะสำหรับเอาไปเป็นพ่อพันธุ์หรือพ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้ครับ ตอนนี้เอาไปบองไว้ซะก่อนเด้อครับเด้อผมจะได้สิบเอ็ดเดือนครับ งัวตัวนี้บ่าวตึงสมเองกับมือครับพี่น้องครับ เบิ่งครับพ่วงหางครับ พ่วงหางพัวใหญ่ๆครับไข่สองใบเพียงกันครับ เพศสีดำครับ เงาหางใหญ่ๆครับตาหลังกว้างครับ ลำโตดีครับงัวตัวนี้ครับ ตัวนี้บ่าวตึงเปิดไว้ครับ สามหมื่นเก้าพันครับสามหมื่นเก้าพันครับเป็นงัวอายุสิบเอ็ดเดือนครับ แต่ว่าใหญ่ครับใหญ่ก็อายุครับงัวตัวนี้ครับ สิบเอ็ดเดือนเท่านั้นครับพี่น้องครับสามหมื่นเก้าพันครับเป็นลูกฮุตตันครับ งัวตัวนี้บ่าวตึงผสมเองครับ จึงมั่นใจได้เลยว่าเป็นลูกฮุตตันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ นอกตั้งตรงครับ โครงสร้างได้ลำโตได้ครับ เหมาะสำหรับเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้ครับบ่มีปัญหาครับใครสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ คอขาใหญ่ครับคอขาหนาครับ บ่องลอยๆครับ เล็บสักงามครับพี่น้องครับ แดงเป็นแดงครับงัวตัวนี้ครับ ไปกำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์ครับตัวนี้เลยครับพี่น้องครับลูกฮุตตันครับ แม่เพิ่นเป็นสายหูครับแม่เพิ่นเป็นสายหูแม่เพิ่นเป็นบราซิลครับ แม่สูงร้อย ห้าสิบครับแม่เพิ่นครับสูงแห้งครับแม่เพิ่นครับ อันนี้งัวน้อยอายุสิบเอ็ดเดือนครับนี่ครับเงาหางครับ หางเป็นพัวอยู่ครับพี่น้องครับ เชื่องครับงัวตัวนี้ครับ จับได้บายได้ครับ ใครสนใจเอาไปบองไว้ได้ครับ สามหมื่นเก้าพันครับ เป็นราคาเบาๆเลยครับนี่ครับ อนาคตพ่อพันธุ์ครับ หนังหนาโครงสร้างใหญ่ครับ จมูกสีดำ ปากกระบอกลึงดำ คลิปหูดำครับ หนังหนาขนเรียบครับ สีแดงครับ เชื่องครับพี่น้องครับ จับได้บายได้ครับ งอหูครับตัวนี้ครับ ขวัญจับมองนั่งทับครับ โอ้ยเม็ดสีดีแห้งครับ ลูกหุดตันครับ โครงสร้างไงครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึงก็ขอฝากงัวพ่อพันธุ์ครับ อนาคตพ่อพันธุ์ไว้ เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม